สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาจะพาคุณออกไปจากความโสด เขาเป็นใคร คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง เขาเป็นใคร คนที่จะพาคุณออกไปจากความโสด มาเอาชนะใจคุณ ความซับซ้อน เขาเป็นใครนะ ใบแรกมาก็ความซับซ้อน ความอึดอัด ความ มีหลายๆคนเข้ามา หลายๆเรื่องราว ความวุ่นวาย ทนได้ด้วยกัน แต่เป็นพลังงานที่ดีนะ เนี่ย พลังงานทนได้ด้วยกัน เขาพร้อมที่จะมาทน ทนได้ อยู่เคียงข้างคุณ คุณอยู่เคียงข้างเขา คุณกับเขารักกัน ทนได้ด้วยกัน เขาเข้ามานำพาคุณออกไปจากความโสด พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ หรือเขา ถ้ามองดูตัวเขา เขาเป็นใคร ตอนนี้เขาอยู่ในความอึดอัด ความวิตกกังวล ปัญหาซับซ้อน ความรักซ้อน แก้ไขเรื่องราวต่างๆไม่ได้ อึดอัดมาก เขาต้องการคุณเข้าใจเขา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง คนที่จะพร้อมอยู่เคียงข้างเขาอะ รักเขา ช่วยเหลือเขา แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน เข้าใจเขา ว่าเขา เวลาเขามีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาต้องการคนที่จะอยู่เคียงข้างเขา ดูเหมือนคนที่เขาจะเข้ามานำพาคุณออกไปจากความโสดน่ะ มารักคุณ เขาเคยมีอุปสรรคปัญหามาก่อนนะ อยู่ในช่วงอุปสรรคปัญหา ต้องการคนรักคนเข้าใจ ณ ตอนนี้ รักนี้เหมือนถูกแกล้ง แต่ถ้ามองอีกด้านเหมือนคุณกับเขารู้จักกันนะ เนี่ย แต่ความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน หาทางออกไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน ยังแก้ไขปัญหารักที่เหมือนถูกแกล้ง ไม่สมหวัง หรือชีวิตเขาตัวเขาเองเหมือนถูกแกล้ง แล้วเขาเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำ ใบแรกมาก็ดูซับซ้อนนะ พลังงานซับซ้อน แต่เป็นพลังงานที่ดีมาให้คุณ ทนได้กับคุณ พร้อมอยู่เคียงข้างคุณอะ แต่รักนี้เหมือนถูกแกล้ง รักชอบคุณก็พูดไปอีกแบบอีกอย่าง ไม่พูดความจริง กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง แรกพบสบหน้า เป็นรักแรกพบ ถ้าพลังงานนี้เป็นได้ทั้งคนเก่ากลับมา คนที่คุณรอคอย เขารอคอยที่จะได้มาพบเจอกับคุณ แล้วก็จะนำพาคุณออกไปจากความโสดมาถึงเวลา ตอนนี้เหมือนถึงเวลาแล้ว แล้วคุณกับเขาจะพบกันแบบเหมือนแรกพบสบหน้าก็รักคุณ หรือรอคอยอยู่ แรกพบ นำพาคุณออกไปจากความโสด หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ดูพลังงานแต่ก็อยู่ในความซับซ้อนนะ เพราะใบนี้รักคุณ เขาต้องการเหมือนพลังงานที่ความรักอะในมือซาตาน แต่ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เป็นความรักที่ แต่ด้วยความรักนะ ที่เขานำที่จะพาคุณออกไปจากความโสดน่ะ ด้วยความรักความหลง หลงไหล หลงเสน่ห์คุณ เนี่ยเป็นพลังงานที่ซับซ้อนน่ะ คนคนนี้มีปัญหาซับซ้อน หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสมหวัง หรือเขาเองเคยมีอุปสรรคปัญหา เนี่ย เพราะ เพราะมีหลายๆคนเข้ามา หลายๆเรื่อง รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน ความซับซ้อน ถ้าไม่ใช่รักซ้อนก็ปัญหาที่ซับซ้อน นำพาคุณออกไปจากความโสด เหมือน เหมือนเป็นไปไม่ได้ เหมือนอึดอัด เหมือนไม่รักคุณ เหมือนนิ่ง หรือเขาเป็นคนหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมาย เหมือนไม่สนใจคุณ ไม่รักคุณ แต่เขาเลือกคุณด้วยความรักเนี่ย หลงไหลหลงเสน่ห์ หัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณ เพราะเขาอะพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ ทนได้ด้วยกัน เป็นคนที่พร้อมจะทนกับคุณ คุณทนกับเขาได้ อยู่พร้อมที่จะเดินหน้าก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันกับคุณ แล้วคนที่คุณก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา รักเขา หาทางออกด้วยกัน ร่วมกัน นี่ก็พูดถึงคนเก่า คนที่คุณเคยรู้จัก คนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า ที่ความอึดอัดที่ไม่เข้าใจกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน นำพาคุณออกไปจากความโสด เพื่อแก้ไขปัญหาเก่าๆ คุณเคยรู้จักมาก่อน หรือถ้าไม่ใช่คนรู้จัก เพราะปีนี้พูดถึงรักแรกพบ ก็เหมือนคุณกับเขาพบเจอกันครั้งแรกก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน แต่เพิ่งรู้จัก แต่ก็เหมือนเคยรู้จักกัน แก้ไขเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ แก้ไขปัญหามาดูแลคุณ คุณแก้ไขเรื่องราวที่เขาซับซ้อนที่อดีตของเขา นำพาคุณออกไปจากความโสดดูแล เขาพร้อมที่จะดูแลคุณได้ คุณดูแลเขาเป็นพลังงานที่ดีนะ นี่ก็ทนได้ด้วยกัน แล้วก็ดูแลคุณ คุณดูแลเขา ความเข้าใจกัน เคยดูแลคุณช่วยเหลือคุณ ถ้าเขาจะมาดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะดูแลคุณได้ ความซับซ้อนในเขาวงกต กว่าจะสมหวัง นะกว่าจะเข้าใจ กว่าจะออกจากอุปสรรคปัญหาได้ รักที่เหมือนถูกแกล้ง ระหว่างคุณกับเขา กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง อุปสรรคมากมาย แต่ในที่สุดก็ออกจากอุปสรรคปัญหา แล้วนำพาคุณออก ออกไปจากความโสด เป็นคู่ของคุณน่ะ ได้อยู่ด้วยกัน กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังรักนี้ กว่าจะได้พบเจอกัน คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้ว กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง รอใช้เวลา แล้วมาพบกับคุณ และอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า นำพาคุณออกไปจากความโสด รักมั่นคงนะ เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ จะอยู่ด้วยกัน ไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เขาต้องการ รอที่จะได้อยู่ด้วยกัน อดทน แล้วก็เป็นรักแรกพบ เมื่อเพิ่งพบเพิ่งรู้จัก แต่ก็เป็นรักที่มั่นคงมาให้คุณ สรุป ยับยั้งชั่งใจ รักนี้ ย้ำซ้ำอ่ะ กว่าจะพูดจะคุยจะบอกให้คุณรู้ หรือกว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ต้องรอคอยใช้เวลา คุณเคยรู้จักแต่ไม่พูดไม่บอกให้คุณรู้ กว่าจะเข้าใจกัน แต่ดูแลคุณได้ แต่คนนี้เขาเหมือนยับยั้งชั่งใจ เขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสด ไม่พูด ใต้สำรับว่าอย่างไร คู่เสีย กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง แม่หมอจะเพิ่มอีกใบ ดูเขายับยั้งชั่งใจ หรือเขาถ้ามองอีกด้านเขาว่าเขาคิดดีแล้วมั่นใจแล้ว ว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วเขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ ได้พูดคุยกัน เพราะเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณอยู่นะ แต่เขารักมากๆ แต่เขาก็นิ่ง เหมือนไม่รักไม่สนใจ แต่หัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณ เอาชนะมาร ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทางในความรักนี้ ไม่ว่ามีอุปสรรคขวางหนาม เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ แล้วนำพาคุณออกไปจากความโสด แล้วเขาจะเข้ามาเอาชนะใจคุณด้วยความดี แล้วเรามาดูว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสด เป็นรักที่ดีมาให้คุณดูแลคุณได้ รักที่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แล้วคุณเป็นอย่างไร คิดอย่างไร ทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ กุมารทอง ความซื่อสัตย์นะ ความจริงใจ เริ่มต้นคบ เริ่มต้นรัก หรือความรัก รอการเจริญเติบโตไปข้างหน้า เป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนแล้ว คุณรอคอยเขาอยู่ ร่มเย็น พระพิรุณนี่ก็ใช้เวลานะ ความรักที่ใช้เวลา หรือคุณกับเขากำลังคบรู้จักกัน แต่ใช้เวลาเรียนรู้นิสัยใจคอกัน พลังงานของคุณ ความร่มเย็นมาให้คุณ แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรือคุณกำลังตัดสินใจ พระแม่คงคา เนี่ย เพราะใบนี้ก็พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พระแม่คงคา โชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา และเชื่อมั่นในความรักให้กันได้ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ มองการไกล เฉลิมฉลอง ดังที่คุณคิดอยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะมีนี้พูดถึงเทพธิดาพระจันทร์ การเฉลิมฉลองสมหวังดังที่คุณคิดคนที่คุณปรารถนา จะได้เฉลิมฉลองเป็นคู่แต่งงาน ได้อยู่ด้วยกัน มีความสุข อยู่ใกล้ หรือคุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์น่ะ แต่ความรักของคุณแล้ว อันนี้มองดูพลังงานความรักคุณ คุณว่าถ้าคุณเจอคนที่ใช่ คุณก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน หรือคุณเจอแล้วคุณรอคอยเขาได้ หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน ทำให้คุณใช้เวลาในการคิดตัดสินใจ ที่จะรักใครสักคนไหนแน่ใจให้มั่นใจ เพราะคุณดูผันผวนทางอารมณ์ในเรื่องความรัก ขึ้นขึ้นลงลง ต้องการปรารถนาที่ดีพร้อม หรือคุณใช้เวลาแน่ใจแล้วมั่นใจแล้วว่าคนที่ใช่ เนี่ย เพราะ เพราะใบนี้พระพิรุณความร่มเย็นมาให้คุณ นำพาคุณออกไปจากความโสดค่ะ เพราะเป็นพลังงานที่ดี น่ารัก มีความสุข สมหวัง ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ความคิดที่คุณต้องการคนรัก ความสมหวังดังที่คุณคิดอ่ะ เพราะใบนี้พูดถึงการเฉลิมฉลอง พระอินทร์รักที่ใช้เวลา ใช้เวลากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังคุณจะเจอคู่แท้ หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน ทำให้คุณใช้เวลาในการเลือกความรัก แล้วคุณจะเจอคู่ที่ดี ทัศนคติวิถีชีวิตที่ดูแลคุณสนับสนุน ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือคุณกับเขาเคยพลัดพรากจากกันก่อน แล้วกลับมา เพราะวันนี้พูดถึงการพลัดพรากไกลห่าง กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่ก็ชีวิตหลักพลังงานความรักอันยิ่งใหญ่และงดงามอะมาให้คุณ คุณมอบให้เขา พระราหู เนี่ย อุปสรรคมากมายนะ ความรักคุณคาดเดาได้ยาก แต่ในที่สุดก็จะสมหวัง เฉลิมฉลอง เหมือนมองไม่เห็นแสงสว่างรักที่เป็นไปไม่ได้ แล้วคุณว่าคุณจะไม่มีคู่ แล้วก็มีนะ มีคนนำพาคุณออกไปจากความโสดได้ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ นิ่ง อยู่ที่คุณตัดสินใจ ความคิดเริ่มต้นใหม่ อะไรใหม่ๆในระยะอันใกล้นี้ เพราะใบนี้พูดถึงความนิ่ง ความคิด แต่มีคนที่รักคุณ พร้อมที่จะดูแลคุณได้ คุณดูแลเขาได้ ดูพลังงานคุณบางครั้งคุณก็เหมือนต้องการที่จะมีคู่ บางทีก็เหมือนไม่สนใจ ไม่ต้องการมีคู่อะ ไม่ต้องการออกไปจากความโสด มีความสุขอยู่กับความเป็นโสด เพราะมีมองไม่เห็นแสงสว่างว่าจะมีความสุข ว่าจะเป็นไปได้ แต่ก็จะสมหวังนะ เนี่ย พระอินทร์น่ะ สำเร็จสมหวัง ความรักอันยิ่งใหญ่และงดงาม ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข สิบเอ็ด หมายเลข สี่ หมายเลข สาม หมายเลข สี่ หมายเลข สิบสี่ หมายเลข สิบสอง หมายเลข ห้า หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดปีจอ ถ้าคุณยังไม่พบเจอ คุณจะพบเจอนะ เพราะพระแม่คงคา ความสุขความสมหวังรออยู่ ถ้าคุณจะได้เฉลิมฉลองดังที่คุณคิด ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ไพ่ก็ย้ำซ้ำ มีคนที่เขาจะพาคุณออกไปจากความโสด ความร่มเย็นมาให้คุณ ในพลังงานของคุณ เรามาดูพลังงานของเขา คิดอย่างไร เป็นอย่างไร พระพาย พระพาย ดูเป็นคนที่ เขาคาดหวังกับความรักไว้สูงเหมือนกันนะ สมบูรณ์แบบ ต้องการมาปรับความเข้าใจกับคุณ พระพาย ความไม่แน่นอน นะ วิตกกังวลกับความรักในตอนนี้ กลัวสูญเสียพลัดพรากจากคุณ กลัวคุณไม่รัก วุ่นวายใจ เขาต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เด็ดขาดในชีวิตเขาว่าจะ ตัดสินใจอย่างไร จะทำอย่างไร จะเลือกใคร ควรจะทำอย่างไร เขาต้องตัดสินใจให้แน่นอนให้มั่นใจ ดูเขาเป็นคนที่ แล้วเขารักคุณอยู่ กลัวคุณไม่รัก วุ่นวายใจ เขาวิตกกังวลความรัก คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก พระขันธกุมาร แต่เขาพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณนะ ไม่ว่าเขารักใครแล้ว เขาจะเอาชนะใจ อดทน อ่อนอ่อนผ่อนตาม ในที่สุดก็จะสมหวัง ความเริ่มต้น แต่เขาเป็นคนที่คบง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร แต่เขาว่าคุณเป็นคนที่คบง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร พลังงานสลับกัน แต่เราดูพลังงานของเขา เข้ามาเอาชนะใจคุณ แต่เขาเป็นคนที่น่ะ พระขันธกุมารน่ะ ดูอ่อนกว่าวัย ดูเก่งกว่าอายุ ดูเขาเป็นคนที่ พร้อมที่จะเผชิญเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตเขามากมาย เป็นคนที่อดทน มีความมานะพยายาม เก่งเฉลียวฉลาด ความรักที่ดีมาให้คุณ น่ะ พระนางสุพรรณมัจฉา อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข หรือคุณอยู่ใกล้เขามีความสุข ความสมหวัง ดูเขามีความสมถะเรียบง่าย การความรัก เข้ามาในชีวิตคุณดูแลคุณ หรือเขากับคุณเคยรู้จักกันมาก่อน เนี่ย เพราะใบนี้พูดถึงความรักที่เคยรู้จักกัน เคยช่วยเหลือกัน พัฒนามาเป็นความรัก คุณรักเขา เขารักคุณ รักที่ดีมาให้คุณ แล้วเขาว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความสมถะเรียบง่าย จบแล้วเริ่มต้นใหม่ หรือเขาจบจากอดีตของเขา ชีวิตเขาเคยผิดหวังเสียใจ แล้วมาเริ่มต้นใหม่ย้ำซ้ำเหมือน เหมือนคุณน่ะ แล้วก็ แล้วก็มา คุณกับเขาจบกันแล้วมาเริ่มต้นใหม่ เข้ามานำพาคุณออกไปจากความโสด เริ่มต้นใหม่ พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ความรักกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจกัน ใช้เวลาพระพรหมฤาษีอะ เรื่องหน้าที่การงานการเงินประสบผลสำเร็จแต่ความรักเขาใช้เวลากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง พระแม่อุมา ความไม่ยอมแพ้ ความมั่นคงนะ ดูเขาเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ แต่เขาเหมือนพลังอำนาจในตัวเอง แต่เขาจะยอม ยอมรับ หรือเขาอะ หัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณ เพราะการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพัฒนาความรัก ความคนที่เขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสด เขารักคุณนะ แต่ชีวิตรักเขากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ดูคุณเองกว่าจะเข้าใจ เพราะดูพลังงานรวมๆอะ แต่ว่ามองดูแล้วเขานำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะเป็นนี้พูดถึงคู่ ความเป็นคู่ เขารักคุณ ห่วงใยคุณ ดูแลคุณได้ คุณดูแลเขาได้ มีความสุขมาอยู่ใกล้คุณ นำความสุขมาให้คุณ เพราะใบนี้ของคุณก็พูดถึงการเฉลิมฉลอง ดังที่คุณคิด คุณต้องการ แต่เป็นพลังงานที่นำพาคุณออกไปจากความโสด พลังงานที่ดีมาให้คุณ ดูแลคุณ คุณดูแลเขา ความรัก ความเข้าใจกันน่ะ ถึงแม้จะกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ใช้เวลาในที่สุดก็จะสมหวัง แต่ตอนนี้ดูเขาวิตกกังวล กลัวการสูญเสียพลัดพราก กลัวคุณไม่รัก วุ่นวายใจอะ วิตกกังวล หรืออยู่ด้วยด้วยตัวเขาเองต้องเลือกต้องตัดสินใจในความรัก ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เขาเลือกไม่ได้ แก้ไม่ตกอยู่ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แล้วเข้ามาในชีวิตคุณ นำพาคุณออกไปจากความโสดวุ่นวายใจ หรือกว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขห้าหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขสามสิบเอ็ดหมายเลขสิบเก้าหมายเลขสามหรือไม่ก็เกิดปีขานหรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายนเขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสดเข้ามารักคุณเรามาดูว่าฟังความรู้สึกที่แท้จริงเสียงภายในหัวใจของเขา ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เสียงภายในหัวใจเขาคิดอย่างไรกับความรักกับคุณ เส้นเขตแดน ระหว่างคุณกับเขามีเขตแดน หรือเขาเป็นคนที่เหมือน เหมือน เหมือนมีกฎระเบียบในการเลือกคนรักความรักนะมีเขตแดนที่จะเลือกที่จะคบกับใคร เป็นคนที่รักคนยากแล้วรักจริง ต้องการครอบครอบครัวความรักที่อบอุ่น แล้วเขามอบความรักที่อบอุ่นให้กับคนที่เขารักให้กับคุณได้ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังมีเขตแดนมีกฎเกณฑ์ความรัก ต้องการความรักความอบอุ่น กลยุทธ์วิธีที่แยบยลที่จะสร้างครอบครัวความมั่นคง ดูเขามีเสน่ห์นะ อีกใบ ความงาม ครอบครอบครัวนี้พูดถึงความงาม ความสดใส ครอบครัวที่ที่สวยงาม ความรักที่สวยงาม ที่ดี ดูเขาเป็นคนหล่อคนสวยด้วยนะ แล้วเขาว่าคุณหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ ขยายอีกใบ ความรู้สึกขอบคุณในความรัก นำพาคุณออกไปจากความโสด ความสุขนะ เพราะใบนี้พูดถึงความสุขการรู้สึกขอบคุณในความรัก ขอบคุณคุณที่ได้พบรักความรัก ต้องการครอบครัวที่อบอุ่น ดูพลังงานความรัก เพราะเราเราดูความรู้สึก ความฟังความรู้สึกที่แท้จริงเสียงภายในหัวใจของเขาเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคุณ เป็นพลังงานที่ดี ความรักที่ดี แล้วเรามาดูพลังงานหัวใจคุณเป็นอย่างไรความรู้สึกที่แท้จริงภายในหัวใจคุณ กับความรักคิดอย่างไรเป็นอย่างไร อิสระธรรมชาติมีความสุข ปล่อยไปตามธรรมชาติ รักที่เป็นไปตามธรรมชาติ ชีวิตที่มีความสุขกับธรรมชาติอะธรรมชาติแล้วแต่ทุกอย่างเป็นไปด้วยเหตุด้วยผล ดูความรักคุณต้องการความรักความสงบความร่มเย็นร่มรื่น เพื่อน ความรักที่ดูแลคุณเข้าใจคุณอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนคบกันเป็นเพื่อน ต้องการความรักความเข้าใจความมั่นคง คุณมอบรักที่ดีให้กับคนรัก เหมือนเป็นเพื่อนเป็นคู่คิดได้อยู่ด้วยกัน บุคคลแห่งโชคชะตา คุณหนีเขาไม่พ้นนะ เพราะเพราะด้ายแดงคุณผูกกันไว้แล้ว คุณจะได้พบเจอกับเขา ถ้าคุณยังได้ไม่พบเจอ ถ้าคุณพบเจอแล้ว เขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสดน่ะ เป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่าง ไม่ว่าคุณจะไม่ได้เลือกเขาก็จะได้มาเป็นคู่กัน เพราะดวงชะตาของคุณผูกกันไว้แล้ว บุคคลแห่งโชคชะตาของคุณ เขาจะนำพาคุณออกไปจากความโสด ได้ดังที่คุณคิดนะ เพราะปีนี้อยู่คบกันเป็นเพื่อนด้วยธรรมชาติได้มาพบเจอ อีกใบ หนีไม่พ้น โชคชะตาได้กำหนดไว้แล้ว ได้คุณกับเขามาพบเจอกัน เป็นคู่กัน จุดเริ่มต้นของความรัก บางคนก็พบแล้ว บางคนก็ยังไม่พบน่ะ แล้วพบหาจุดเริ่มต้น ความรักที่กว้างใหญ่จักรวาล คนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารัก ใครเห็นใครก็รัก มีเสน่ห์ และพบรัก มีความรัก และพลังงานของคุณที่ดีอะ ทั้งเขาและคุณ คนที่จะนำพาคุณออกไปจากความโสด เป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โชคชะตาผูกไว้แล้ว